จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง มาส้มสีเขาเด้อจ้าสีเขาอันโซเฟอร์โซเฟอร์ตีนผี ร้านเจดาวพุ่นละจ้ามื้อนั้นพวกเฮาไปเกี่ยวซอยเพิ่นจ้ามื้อนี้ก็สิได้พากันสีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องไปรอส้มเด้อจ้า
สวัสดีครับ
แดดแดดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ สีสีแข้งแดดเลยจ้านี่
ตามัดตอก
พญามาศเบิดตอกเท่าใดก่อนนี่ หกร้อย
ถามแค่สามถึงผู้
รอลุ้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสิได้จักถุงจ้าเขา
แล้วมันรุ่น
เขาเจ้าจ้าเขากลาง เล่าเหมือดตอกหกร้อยพอดีจ้าหกร้อยมัดพอดี
ร้อยละตอก
เอาพอนี้คือมายืนอยู่ไกลแท้ไปโยนแหม่
ร้อยก็ว่า
ที่ออกไหนวะ
เอาอีหยังออก
เปียก
เอาคือวางสั่น
บ่ออกทำเบิดทาง
จังว่ามันล้มหมุนดิ
นาง
มันล้มวนไหม แม่ก็ไปทางนั้นบัดนี้ เอา พอดีอั่นหน้าอยู่ใกล้ๆกันแม่จ้าก็เลยอั่นเพิ่นก็เลยให้ไปแก่แก่มาสีหน้า อยู่หน้าครอบครัวอีสานนอนนานี่แหละจ้าเพราะว่าอั่นเอาเฟี้ยงให้ควายจ้ะ เด็กน้อยไปขนซอยหมู่บ้านนี่จ้ะ
ป้าเฮ็ดได้เลย
<laughs> บ่เคยจับถุงของเทียไปไปกล้าไปจับน้ำยายไหม โอ้ยสีกับสีย่าเม็ดเลยตอนนี้แดดกับแดดตอนนี้ ป้าจับสอบก็บ่เป็นติป้าบ่เคยจับจักเที่ย ทิศ ทิศ โยนเข่าไหม
โอ้ยหลายสอบถูกว่ะ
โอ้ก็ได้หลายแล้วเนาะเข่าแล้วงามไหม ได้ยินบ่ยามาด
ฮะ
เราคือได้หลายแต่พะนะ เทิงป้ากล้าว่า
โอ้ ยหลายไหนมันจะได้หาสอบนึง
<laughs> เราก็ได้หลายเดี๋ยวติ
เดี๋ยวก็หาถุงวะเนี่ย
มาหยังนี่ ฮะมาแต่ใส่มาแต่หยอดน้ำกรดบ่
แม่
บรรยากาศดิ บรรยากาศคือบ่มา
ว่าอย่าไปเอาปลาปลา
โอไปซับปาล์ม เพียงคือว่าเป็นกองกะ มันล่มหมุนเนาะล่มวน จ้าพ่อแม่พี่น้องกะสีแล้วแล้วเด้อค่ะบัดนี้ ก็ได้เศร้าหาสอบพอดีจ้า
ว่าละ
กระสมเขางามอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ก็มีละที่ก็ได้
ซ้ำนี่ละสองเท่าหนึ่งเอาหลายเลยเถอะ ข้าเป็น เป็นตาโซเฟอร์ตีนผีหลายเข่ากันงามเป็นตานายมัน
ว่านกันได้หลาย